เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยรวมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนม้อนยางพาราคลองโอมพัฒนาผลิตภัณฑ์ไม้ที่มีส่วนประกอบจากยางพาราแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนม้อนยางพาราคลองโอมเดิมมีการใช้น้ำยางพาราแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากจังหวัดนครศรีธรรมราชมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ม้อนยางพาราเพื่อสุขภาพคำนึงถึงความปลอดภัยกับชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยทางกลุ่มได้มีวิธีการลดต้นทุนพลังงานไฟฟ้าด้วยการพัฒนาโรงอบแห้งแสงอาทิตย์แบบผสมผสานทำให้ม้อนยางพาราไม่โดนฝุ่นละอองป้องกันสิ่งสกปรกได้เป็นอย่างดีด้านคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยโดยคณะทำงาน ยู ทู ที โฟร์ บี ซี จี ตำบลทุ่งสงได้เล็งเห็นถึงศักยภาพในกระบวนการผลิตของทางกลุ่มและได้คิดค้นผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่แปรรูปโดยใช้น้ำยางพาราแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากขึ้นได้แก่เบาะรองหนังและหมอนพิงหลังกระเป๋าโน้ตบุ๊กผ้าห่มผ้านวมยางพาราและหมอนขนาดเล็กและทั้งหมดได้มีการคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้งานเพราะส่วนประกอบของยางพาราแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีความยืดหยุ่นอายุการใช้งานที่ยาวนานป้องกันแบคทีเรียและไรฝุ่นไม่ส่งผลกระทบอันตรายต่อสุขภาพของผู้ใช้งานเหมาะสมสำหรับทุกเพศทุกวัยทั้งนี้การพัฒนาผลิตภัณฑ์ไม้ยังเป็นการขยายฐานลูกค้าตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่หลากหลายในยุคปัจจุบันและยังเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาในช่วงวิกฤตราคายางตกต่ำถือเป็นการสร้างรายได้เพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้เป็นอย่างดีโดยทางมหาวิทยาลัยได้สนับสนุนการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่มากขึ้นวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน